อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดู 3 เครื่อง 3 แบบกัน เดี๋ยวพามาดูขาจับจอที่เพิ่งมาก่อนนะครับ มีทั้งแบบจับจอเดียวนะครับ จับได้ขนาดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 32 นิ้วเลยนะ 17 นิ้วถึง 32 นิ้วนะครับ แล้วจอก็สามารถหมุนตั้งได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถแบบยกขึ้นลงเนี่ยปรับหมุนมาทางนี้ใช่ปะหมุนมาทางนี้แล้วก็ยกขึ้นลงได้อย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ลงสุดก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นสุดก็จะประมาณนี้ งัดขึ้นงัดลงได้ตามปกตินี่นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยขาจับจอส่วนใหญ่มันเป็นอิสระอยู่แล้ว นะครับอ่ะโอเค ตามนี้นี่คือขาที่ 1 ราคา 1,000 กับอีก 90 บาท ต่อมามาดูขาจับจอแบบ 2 จอด้วยขาเดียวกันบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ก็สามารถจับจอได้สูงสุด 32 นิ้วเหมือนกันอ่ะอาจจะไว้ซีกนี้จอหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไว้ตรงนี้อีกจอหนึ่งอ่ะเมียนั่งทำงานตรงนี้ ผัวนั่งทำงานตรงนี้ก็ยอมได้ อันนี้คือขาจับจอ 1,590 รวมส่งตัวนี้ 3 เครื่อง 3 แบบเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีสเปคอะไรกันบ้างเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะ จะซื้อจะขายอะไรก็เช็คบัญชีนิดนึง บัญชีร้านเราต้องเป็นบัญชีบริษัท BossPC จำกัดเท่านั้นนะครับผมอ่ะเริ่มที่เครื่องแรกกันมา เครื่องนี้ 30,790 สเปคตัวเครื่องครับ คือ CPU Intel Core i5 Gen 12 ครับ 12 400F 6 Core 12 Thread ครับ Turbo 4.4 GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ 16 GB DDR4 bus 3200 เป็นแรม RGB จาก XPG ก็คือ8 GB คูณ2 Dual Channel แรมสีขาวนะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของชุดน้ำ CS360 ครับ จาก Tsunami เป็นตัวโมเดลใหม่ล่าสุด เป็นท่อยางไฟ RGB ด้วยตามนี้ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ H610M H2 จากแบรนด์ ASRock นั่นเองครับ M.2 NVMe ครับ1 TB นั่นเองนะครับ จากแบรนด์ Klevv นั่นเองนะ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้คือ RTX 4060 ครับ8 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลม Zotac Gaming Zotac White Edition นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ Panorama Gaming Case นะครับ เป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็เป็นกระจกโค้ง มันจะมีเคสตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 โมเดล จะมีไซส์มินิกับไซส์ปกติ อันนี้คือไซส์ปกตินะครับผม แล้วก็ power supply ครับ เป็น 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเอง เครื่องนี้จบทุกเกมอยู่แล้ว Full HD นี่สบายเลย แล้วก็ 2K ก็ได้ในบางเกม เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้มันมีทั้ง Frame Gen Ray Tracing อะไรก็ว่ากันไปนะ ผล test i5 12 400F จับคู่กับ 4060 เนี่ยผมทำผล test ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แรม 16 จิกอะไรเงี้ย ทักหาแอดมินเพื่อดูผล test เกมได้ 30,790 นะ ได้เครื่องสวยๆอย่างนี้เลย มือหนึ่งทั้งหมดด้วยประกัน 3 ปี ต่อมาเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ลูกค้ารับเองครับโคราช เนี่ยนานๆทีจะได้เห็นนะ ปกติผมจะเปิดกระจกใช่ป่ะ แต่ถ้ารับเองผมก็จะปิด standby ไว้อย่างนี้นะครับ 11,990 อันนี้คือเคส Sama PHSX7 นะครับ กระจกเป็น tempered glass นะครับ ตรงนี้ tempered glass ตรงนี้ก็ tempered glass เหมือนกัน อ่ะ โอเคครับ สเปคตัวเครื่องครับ คือ CPU AMD Ryzen 5 4600G ครับ 6 Core 12 thread ครับ Turbo 4.2 GHz ครับ กราฟิก on CPU Vega 7 ครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3,200 จาก Hirsimi ครับ M2 ครับ NVMe ความจุก็ 256 GB จาก Klevv นั่นเองครับ Mainboard Gigabyte A520M นั่นเอง แล้วก็ตัว power supply 600 วัตต์ Xigmatek เครื่องนี้สเปคนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเหมาะสำหรับสายออฟฟิศเอาไปตอบแชทลูกค้า เอาไป ทำงาน ที่มันเป็นแบบออฟฟิศแล้วกันนะ ท่องเน็ตดู YouTube ทั่วไปเล่นเกมได้ไหม ผล test ทักหาแอดมินเหมือนเดิม ผล test เกมผมทำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสเปคนี้ราคานี้เลยนะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็ตัวเคส ตัวนี้คือ PHSX7 จากแบรนด์ Sama พัดลมหน้า 2 หลัง 1 เป็นพัดลม ARGB เปลี่ยนไฟได้ครับ โดยการกดปุ่ม ข้างบนตามนี้ ถ้ากดค้างไฟดับ ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกัน 3 ปีนะครับ แล้วก็อนาคตอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับ มีงบมีอะไรก็เพิ่มการ์ดจอก็เล่นเกมได้แรงๆแล้วนะครับ ต่อมามาดูเครื่องนี้กันบ้าง เครื่องนี้น่าจะสุดสำหรับวันนี้ นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ายังประกอบกันอยู่เรื่อยๆครับ300,000อ้าวไม่ใช่ครับ39,000ครับ39,500ครับ สเปคตัวเครื่องครับ ยังอยู่กับ CPU ที่เป็น gen ล่าสุดอย่าง i5 14400F นะ 10 Core 16 thread Turbo 4.7 GHz ครับ แรม 32 GB DDR5 bus 6,000 จาก Klevv นั่นเองก็คือใส่ 16 GB คูณ 2 Dual Channel ครับ ชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม 240L Core White Cooler Master Master Liquid นั่นเองครับ บอกเลยว่าปั๊มน้ำนี่โคตรคุณภาพเลยนะสำหรับชุดน้ำโมเดลตัวนี้จากแบรนด์ Cooler Master นะ ชุดสายถักครับ 24 pin เมมบอร์ดแล้วก็ 8 pin การ์ดจอจากแบรนด์ Hyperzen นั่นเอง สวยงามมาก ๆ เครื่องนี้ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดตัวนี้คือ Gigabyte Z790 Eagle นั่นเองครับ ก็คือเต็มระบบเลยนะเผื่ออนาคตยาวๆเลยครับ แล้วก็ในส่วนของ M.2 ครับ NVMe ความจุ1 TB จาก Klevv Read Speed 3,500 เมกนะ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4060 8 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลม ตามนี้นะครับ เอ้ย M.2 โทษทีครับ ตัวนี้ read speed ประมาณ 4,200 เมกนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ ตัว power supply ครับ power supply ตัวนี้คือ 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองก็จบออกมาเป็นที่เรียบร้อย เคสตัวนี้ ชื่อว่าอะไรนะซึนามิอะไรนะ Expo Tsunami Expo นะครับ Tsunami Expo เนี่ยมันมา มันมีพัดลมให้จริงๆอ่ะมันมีพัดลมแบบเนี้ยให้ 3 ตัวนะ มีติดข้างบน 1 ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 แต่ทีนี้เนี่ยพอติดตั้งชุดน้ำเข้าไปมันเลยจำเป็นที่จะต้องถอดพัดลมออก แต่เราก็ให้ลูกค้าไปนะ เพราะมันคือมันมากับเคส เราไม่เก็บไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รีโมทนะครับมันไม่ได้มีมาให้นะครับ คุณต้องติดตั้งกล่อง control แยกนะครับผมเพื่อทำการใช้รีโมทเอ้ยโทษที ตัวนี้มันมีแอปปรับไฟเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ มันมีแอปปรับไฟของมันอยู่นี่ครับ เป็นแอปของเมนบอร์ดนะครับ สามารถปรับไฟได้เลยนี่เห็นไหมในเครื่องลืมไปว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้รีโมทแล้วมันเอารีโมทมาวางไว้ทำไมวะเนี่ยรีโมทของเครื่องไหนวะเนี่ย รีโมทของเครื่องไหนวะ ไม่น่าใช่ของเครื่องนี้ละถ้าวางงั้นนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เปลี่ยนไฟผ่านแอปได้เลยตามนี้จบนะครับ ปิดไฟ เดี๋ยวลองปิดไฟดินี่ off ไฟ off หมดเลยครับ off ทั้งแรมทั้งอะไรนี่ off หมดเลยแต่ว่าพัดลมยังทำงานอยู่ตามปกติอ่ะ อันนี้โหมด cycle ครับ cycle ก็ ไฟมันก็จะ run ไปเรื่อยๆ ตามนี้ ทุกอย่างมัน sync กันหมดเลยเห็นไหมปั๊มน้ำพัดลมหม้อน้ำแรมไฟชุดพัดลม sync กันทั้งหมดเลยอ่ะก็จบออกมา 39,500 บาทครับสำหรับสเปคนี้เคสตัวนี้ชื่อว่า Tsunami X Pro นั่นเองก็เป็นทรงตู้ปลาทรงสูงนะครับ ดีไซน์ก็จะเรียบๆหรูๆหน่อย ดูดุดุ ขาวได้ก็จริง แต่มันดูมีความดุนิดนึงนะครับผมอ่ะจบเรียบร้อย 3 เครื่อง 3 แบบวันนี้ใครที่อยากสั่งคอมประกอบก็สั่งกันเข้ามาได้เลย BossPC ก็ยินดีให้บริการนะครับ เรื่องการตอบแชทเรื่องการโทรหาก็รับสายลูกค้าอยู่แล้ว ฝากไว้ด้วยกันครับที่ BossPC ครับ